สถานียา_Talk ความรู้สุขภาพโดยเภสัชกร
สถานียาทอล์คสวัสดีค่ะ วันนี้เภสัชกรมีความรู้เรื่องความแตกต่างของยาแก้อักเสบกับยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียมาฝากทุกคนนะคะก่อนอื่นเรามาทราบความหมายของการอักเสบกันก่อนค่ะ การอักเสบนะคะก็จะหมายถึงกระบวนการที่ร่างกายของเราเนี่ยตอบสนองกับสิ่งแปลกปลอมค่ะ เช่นพวกเชื้อโรคหรือว่าอาจจะเป็นการอักเสบของกล้ามเนื้อ หรือว่าจะมีการตายของเนื้อเยื่อหรือสารเคมีต่างๆค่ะ โดยการตอบสนองนี้นะคะจะทำไปเพื่อกำจัดพวกสิ่งแปลกปลอมนี้ออกไปค่ะ ซึ่งผลของการอักเสบนะคะจะทำให้เกิดสี่อาการหลักๆค่ะ หนึ่งก็คือจะทำให้เกิดอาการปวด อาการบวม อาการแดง แล้วก็อาการร้อนหรือว่ามีไข้ได้ค่ะ ซึ่งการอักเสบนะคะจะแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆนะคะ หนึ่งก็คือการอักเสบที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียค่ะ ซึ่งการอักเสบชนิดนี้นะคะจำเป็นจะต้องได้รับยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียในการรักษาค่ะ ตัวอย่างเช่นทอนซิลอักเสบมีหนอง หรือว่าจะเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบค่ะ และสองคือการอักเสบที่ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียนะคะ เช่นคออักเสบจากการติดเชื้อไวรัส หรือว่าจะเป็นกล้ามเนื้ออักเสบจากการที่เราออกกำลังกาย หรือว่ายกของหนักนะคะ การอักเสบชนิดนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียในการรักษาค่ะ ค่ะและจากที่กล่าวไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะว่าการอักเสบเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่อาการหลักๆก็คืออาการปวดบวมแดงและมีไข้ได้ ดังนั้นยาแก้อักเสบก็จะมีฤทธิ์ในการลดการปวดบวมแดงและก็ลดไข้ค่ะ ตัวอย่างของยาแก้อักเสบที่หลายๆคนจะน่าจะเคยได้ยินหรือว่ารู้จักนะคะ ก็อย่างเช่นยาไอบูโปรเฟน ยาไดโคลฟีแนก ยาแอสไพริน ยาเหล่านี้ถ้าเราไม่มีอาการเจ็บป่วยแล้วเราสามารถที่จะหยุดรับประทานยาได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องรับประทานยาต่อเนื่องจนหมดนะคะ ส่วนยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียหรือยาปฏิชีวนะนะคะ ก็จะเป็นยาที่มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียเท่านั้นค่ะ จะไม่มีฤทธิ์ในการลดการปวดบวมแดงหรือลดไข้ได้นะคะ ตัวอย่างยากลุ่มนี้ก็อย่างเช่นยาอะม็อกซิซิลิน ยาแอมพิซิลิน ยาคลอกซาซิลิน ยาไดคลอกซาซิลิน หรือว่าหลายคนอาจจะคุ้นชื่อในยาแคปซูลสองสีอะค่ะ พวกยาแคปซูลดำแดง ยาแคปซูลเขียวฟ้า ยากลุ่มนี้จำเป็นจะต้องรับประทานยาติดต่อกันจนหมดเลยนะคะ ห้ามหยุดรับประทานยาก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดทานยาไม่ครบตามที่แพทย์หรือว่าเภสัชกรแนะนำเนี่ย จะทำให้เกิดการดื้อยาได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เวลาที่ท่านเกิดอาการเจ็บป่วยเนี่ย แนะนำให้ปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชกรนะคะ เพื่อที่จะได้รับการรักษาที่ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมกับอาการค่ะ เห็นไหมคะว่า เรื่องสุขภาพของท่านจะเป็นเรื่องง่ายเพียงติดตามชมสถานียาทอล์คขอบคุณค่ะ